เมนูแกงเลียงกุ้งสดยอดฟักทองนะคะเพื่อนๆมาเด้อกินกันเพื่อนๆนี่ ร้อนๆอากาศหนาวๆเพื่อนๆมามากินด้วยกันจ้า สวัสดีจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าเมียฝรั่งชนบทมาเลยจ้าเพื่อนๆมา นี่วันนี้จะมากิน <laughs> มากินโชว์นะคะวันนี้ <laughs> เออวันนี้จะมากินโชว์นะคะเพื่อนๆมา อากาศหนาวๆเพื่อนๆกลางคืนสององศา ตอนนี้สิบ สิบเท่าไหร่เนาะเมื่อกี้สิบสองหรือสิบสี่ แต่ว่าถ้าแดดออกก็โอเคอยู่ถ้าไม่มีแดดหนาว เมื่อกี้ยายไปเก็บผักอยู่ในสวนแดดออกโอเค ไปให้อาหารไก่ไม่มีแดดหนาว ถ้ามีลมถ้ามีลมก็ ยิ่งหนาว เดี๋ยวชิมฟักทองอ่ะเมื่อกี้ยายเอาฟักทองอีกลูกมาใส่ไหมมันต่างกัน พันธุ์เดียวกันอันนึงอ่อนอันนึงแก่แต่อ่อนวันนั้นยายชุบแป้งทอดอร่อยนะ อืม เหนียวดีนะเพื่อนๆอืม อืม ใช้ได้อยู่ ยายหวังว่าอีกลูกหนึ่งยายคงแก่นะเอาเมล็ดไว้ปีหน้าเพราะว่า ยายไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรพอดีมาลัยให้ให้เมล็ดพันธุ์ยายมานะอืมเพื่อนคนไทยให้มา ลูกไม่ใหญ่แบบนี้ดีอยู่แต่ว่า มันทำทีเดียวก็กินหมดอะไรอย่างเงี้ยนะอืม เหนียวอะโอเคอยู่นะ อืม ไม่ต้องเอาฟักทองไทยเลยอันนี้ก็ได้อยู่แต่ว่า เราต้อง จำไว้แบบคือไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะเพื่อนๆลูกนี้ <coughs> ยายทอดชุบแป้งทอดให้แฟนยายกินวันนั้นก็อร่อย ยังไม่แก่เท่าไหร่ อืมอร่อยอร่อยอร่อย มาเด้อเว้ย มีคนถามบอกว่ายายว่า อะไรเนาะว่า ไม่เคยเห็นกินข้าวคำกินแกงคำ เขาต้องมาราดรวมกันอย่างเงี้ย <laughs> ถนัดใครถนัดมัน เออ แล้วก็จริงๆมันต้องทำเนาะ ความถนัดเนาะแต่ว่ามันมองไม่เห็นไงเราก็เลยต้องมาตั้งอย่างนี้อืมบางคนก็ ไม่เข้าใจ <laughs> มาตั้งอย่างนี้ เอฟ ซี ก็จะเห็นทั้งข้าวเห็นทั้งผักเห็นทั้งแกงเนาะ อือหือ กุ้งก็ตัวใหญ่อะ กินคำเดียวไม่ได้ใหญ่เกิน กินเล่นๆเนาะเนี่ย ได้แค่นี้ก็โอเคอยู่นะเพื่อนๆ ใส่พริกไปเจ็ดเม็ด ไม่เผ็ดเลย อืม กินแกงเลียงไล่โควิดเพื่อนๆ กระชายยายจะหมดแล้ว ยายเห็นเขาขายอยู่ในตามเฟซนะนะ แต่ว่า ยายน่ะ ยายสั่งได้อยู่รู้จักสั่งอยู่แต่ว่า โอนเงินให้เขาลำบาก ของเขาก็ไม่ได้มีพวกที่คนที่เขาขายตามเฟซของเขาไม่ได้มีตลอดนะถ้ามีเขาก็จะลงเฟซมีนู่นมีนี่นะทีนี้ก็ใครอยากได้ก็สั่งแต่ว่า ยายนะ จะสั่งไม่ได้เพราะยายนานๆเข้าเมืองทีโอนเงินให้เขานะ ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะกิโลหนึ่งเห็นเขาว่าสิบสองยูโรหรือเท่าไหร่ ประมาณห้าร้อยบาท ห้าร้อยกว่าแล้วค่าส่งอีก ค่าส่งเขาหนึ่งกิโลสองกิโลเขาก็คิด หกยูโรกว่า อืมเดี๋ยวดูก่อน วันที่ วันที่ สามสิบ สามสิบหรือสามสิบเอ็ด ตุลา เขามีงานลอยกระทง เขามีงานลอยกระทงนะเพื่อนๆเดี๋ยว เอ่อเผื่อมีของเผื่อมีของไทยมาขาย ยายว่าจะไปอยู่งานลอยกระทง อืมไม่ได้ เริ่ม <coughs> เริ่มร้อนแล้วเพื่อนๆ หมดแล้วนะคะ เนี่ย หมดละ ดูกุ้งสามตัวกินไปแค่ตัวเดียวเอง อืม เริ่มร้อนแล้ว ร้อนพริกไทย แฟนยายตื่นนอนแล้ว กว่าจะได้กินดูเขาทำให้เขากิน เขาไปนอน กว่ายายจะได้กินเขาตื่นแล้ว นอนหนึ่งชั่วโมง ไป แค่นี้แหละเพื่อนๆเลือกกุ้งตัวหนึ่ง บ๊ายบาย คิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ วันนี้มากินโชว์นะคะ หมด กินโชว์ <laughs> กินโชว์